เออ อากาศก็ไม่ร้อนเนี่ย ไอ้ดำ
ครับท่าน
โอ้ ขยันจริงๆ เอาขยะไปทิ้งเหรอ
ไม่ครับ ผมว่าจะไปสมัครงานครับ
อ้าว มึงจะไปสมัครงาน
ใช่ครับ
มึงก็อยู่กับกูแล้วไปสมัครงานที่ไหน
ไม่ ไม่ นี่ ผมเห็นนี่ อยู่ที่นี่ อะไร เขาแชร์กันมาในโลกโซเชียลนี่
เขาแชร์กัน
งานดี
เงินเดือนดี
ใช่
อ๋อ มึงเห็นกูให้เงินเดือนน้อย มึงจะไปสมัครงาน
ใช่ครับ
Fake news หรือเปล่า ไหน
นี่ไงครับท่าน กรมการจัดหางานเปิดรับสมัครงานออนไลน์ รายได้สูงสุด 1,500 บาทต่อวัน
อ้าว ทำไมมึงไม่ไปเช็คก่อนนี่ เข้าไปในนี่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ย พิมพ์เข้าไปค้นหานี่ เช็คก่อน ไม่งั้นมึงเดินทางไปถึงกรุงเทพฯ เขาไม่รับ มึงก็ได้ตีรถกลับเสียเงินเปล่าอีก เดี๋ยวกูหาคนใหม่แทนมึงนั่นน่ะ เช็คก่อน
เข้าไปที่เว็บไซต์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม antifakenewscenter.com สามารถค้นหาข่าวที่เราสงสัยว่าใช่ข่าวจริง หรือเป็นข่าวปลอม
ท่าน ข่าวปลอมนี่หว่า
กูก็บอกแล้วข่าวปลอม มึงเช็คก่อน นี่เขาให้เช็คอยู่ ดีนะมึงไปถึงนู่นแล้ว แม่งกูหาคนใหม่มาแทนมึงเลยนะ
ทำงานกับท่านคือเก่านี่แหละ
เอากระเป๋าเสื้อผ้าไปเก็บ
วู้ มึงเอ้ย